แรกคือดิฉันขอส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ยังประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ กว่าปี แต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยค่ะพี่น้อง ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย แต่มีงบประมาณก็เป็นหมื่นล้าน ซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ วี ไอ พี ค่ะพี่น้อง ประเทศขวานทองเล็กๆแค่นี้ มันจะมี วี ไอ พี ไปเยอะมากมายแค่ไหนแรก
ถามจริง ไอ้คนพรรคนี้ไอ้สสพรรคเนี้ย เมื่อไหร่มันจะหยุดสร้างความโกหกสร้างความเกลียดชังนะบิดเบือนด้อยค่าใส่ร้ายผู้อื่นเมื่อไหร่จะหยุดกี่โมงนะ อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นได้รับชมคลิปนะมนุษย์ป้าคนนี้นะพูดถึงอ่าเรื่องฮอกู้ภัยนะการน้ำท่วมครั้งนี้ในประเทศไทยก่อนอื่นป้าแสดงความ อ่าเสียใจแล้วก็แสดงความห่วงใยมาถึงอ่า คนเชียงรายพี่น้องชาวเหนือทุกท่านที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่ภัยพิบัตินะคะขอส่งความห่วงใยขอให้ท่านทุกท่านนะทุกครอบครัวทุกชีวิตก็ให้อยู่รอดปลอดภัยนะแล้วก็ขอให้สถานการณ์คลี่คลาย ก็มีการช่วยเหลือเต็มที่แล้วค่ะสำหรับประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศอืม ก็แสดงศักยภาพทั้งภาคเอกชนมูลนิธิกู้ภัยอะไรต่างๆก็ขอขอบพระคุณนะในการทำงานของทุกฝ่ายทุกท่านทุกหน่วยงานนะแต่มันก็ยังมีแหละค่ะนะสสหรือว่าอดีตผู้สสเอ่อผู้สมัครอ่ะสสอะไรต่างๆเนี่ยนะนะอย่างมนุษย์ป้าคนเนี้ยก็ยังไม่วายนะมากัดมาแซะมือไม่พายเอาตีนลาน้ำนะอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครเขาว่า มึงโง่หรือว่ามึงเป็นใบ้นะไม่ต้องออกมาพูดหรอกเรื่องฮอกู้พงกู้ภัยแหกตาดูซะมั่งนะว่าเขามีนะพี่กันเนี่ยเขาเพิ่งจะเอาฮอขึ้นไปช่วยเหลืออ่าบนดอยเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรไปส่งให้คนบนดอยเขาก็ขึ้นฮอค่ะเขาไม่ได้ขี่คอปเตอร์ไม้ไผ่ของ อ่าโดเรมอนไปอีป้ามึงแหกตาดูมั่งแหมมากัดมาแซะมาอย่างงุ้นอย่างนี้นะมีฮอไม่มีงบประมาณซื้อฮอก็ไม่ใช่เพราะพวกมึงเหรอเวลาที่เขาจะของงบประมาณ อ่าซื้ออะไรนะฮอดับเพลิงมั่งอ่าฮอดับไฟป่ามั่งฮอกู้ภัยมั่งโอ้ยคัดค้านเขาหัวชนฝามาให้เขาซื้ออ่าหาว่าเขาเนี่ย จะอะไรอ่ะ หาเงินเข้ากระเป๋าอ่าหาเอาชักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ่ะ คว่ำเขาเขาจะทำฝายก็คว่ำเขาอ่าแล้วก็แสดงถึงความชัยชนะนะ มันเป็นเรื่องที่ดีอย่างการซื้อฮอกู้ภัยเอ่ยฮอดับไฟป่าเอ่ยหรือเรือดำน้ำมันล้วนแต่เป็นความมั่นคงของประเทศเขามีไว้อ่ะอืม ถ้ามีคนที่เราอะมีสติปัญญานะอืม ไม่ไป ขัดขวางเขาหรอกนะเพราะว่าการที่เราจะซื้อยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆอย่างเช่นฮอกู้ภัยฮอดับเพลิงน่ะมันไม่ได้สามารถสั่งได้ใน Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop นะมึงอืมการที่เราจะซื้อฮอสักลำเราต้องออเดอร์เราต้องดูสปงดูสเปคเราต้องไปมัดจำอ่าสั่งเขาผลิตเขาไม่ได้มีผลิตมาขายเป็น model figure อะไรเฮลิคอปเตอร์ง่ายๆให้มึงไปช็อปเอาตาม Shopee Lazada ไม่ใช่ว่าอุ้ยเนี่ยน้ำท่วมใหญ่แล้ววันนี้สั่งเลยฮอมาจาก TikTok Shop สามวันถึงบ้านเนี่ยมันไม่ใช่อีงัว อืมเวลาเขาจะเสนองบประมาณน่ะเที่ยวได้ไปขัดเขาเวลาไม่มีก็เนี่ยมาโจมตีเขาแหละเออไม่มีหรอกค่ะฮอดับเพลิงอะค่ะประเทศไทยเนี่ยไม่มีมีแต่ฮอสำหรับ วี ไอ พี อีกูไม่อยากด่ากูไม่อยากด่านะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามึงอ่ะอืมเวลากฎหมายหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองห้ามหมิ่นสถาบันเนี่ย มึงจะยกเลิกเขา นะมึงจะไปยกเลิกเขามึงจะไปแก้ไขเขาอ่าไม่ให้มีผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่มาตราที่ดูหมิ่นมึงมั่งอ่ะมึงไม่ยกเลิกมั่งอ่ะประชาชนด่าสสได้โดยเสรีด่าอดีตผู้สมัครสสได้โดยเสรีอ่ะทำไมมึงไม่แก้ไขไม่ต้องมา ฟ้องหมิ่นประมาทกูเห็นเวลามึงใครพูดอะไรไม่ถูกใจมึงมึงก็ไปฟ้องเขา นะเห็นฟักพักพักพวกมึงอ่ะก็ฟ้องฟ้องเหมือนกันฟ้องหมอว่าลงอะไรนั่นน่ะเออ กูก็อยากด่ามึงอย่างเสรีเหมือนกันละค่ะเวลามึงออกแสดงความคิดเห็นอุบาท ออกมาสู่สาธารณะแบบเนี้ยนะพูดออกมาได้ประเทศไทยไม่มีฮอกู้ภัยนะแล้วพี่กันจอมพลังน่ะเขาขี่อะไรเขาขี่คอปเตอร์ไม้ไผ่หรือไง นะมึงแหกตาดูก่อนก่อนที่ว่าจะโอ้มาพูดเขาก็ใช้ฮอกันทั้งนั้นแหละทัพบกทัพเรือเขาก็เนี่ยทัพเรือเขาก็ใช้เรือ บางคนถามน่าทัพเรือจะไปทำไมเกี่ยวอะไรกับทัพเรือคือนี่แหละประชาชนน่ะเวลามีคนโง่มันมีมันพูดได้มันเป็นแบบเนี้ยประชาธิปไตยเวลาที่แบบว่าเออคนโง่มีสิทธิ์มีเสียงอ่ะมันจะถามอะไรที่โง่ๆก็น้ำท่วมมึงไม่ให้ทหารเรือไปเออมึงจะให้ใคร มึงจะให้ใครมึงจะไปเองเปล่ามึงก็ไม่ไปนะบางคนก็ไปแซะนู่นถุงพระราชทานอืมกินข้าวอะไรอ่ะกินยังไงหุงยังไงเออน้ำไฟไม่มีจะไปหุงยังไงอืม เขามีถุงพระราชทานให้กินก่อนไปแซะเขาเออถุงพระราชทานมาจากไหนเออเอาเงินที่ไหนมาทำ คือกูบางครั้งเหนื่อยนะเหนื่อยกับคนไม่เท่าไหร่หรอกเหนื่อยกับสสแบบเนี้ยเออบางตัวก็งานการไม่ทำอืม เพื่อคนไทยไม่ทำนู่นเปิดสมัยอภิปรายประชุมสภามานู่น แสนแหลนไปอภิปรายเรียกร้องเสรีภาพสิทธิเสรีภาพให้กับลูกต่างด้าวเออให้กับแรงงานพม่า เออคนไทยเดือดร้อนไม่ทำเนี่ยปัญหาภาคการเกษตรข้าวโพดราคาตกต่ำไม่พูดปุ๋ยแพงไม่พูดอ่าทำไมไม่พูดไม่ถามเรื่องเงินดิจิตอลน่ะไหนรัฐบาลชุดนี้มันบอกว่าจะได้ทุกคนสุดท้ายมันก็ไม่ให้อ่ะทำไมไม่พูดเรื่องนี้ทำไมไม่พูดอ่ะสินค้าเกษตรราคาตกต่ำอาหารสัตว์แพงอืมแต่ข้าวโพดราคาถูกพูดมึงพูดไม่ใช่เราไปพูดเรื่องที่เนี่ยไปพูดทำไมเรื่องฮอเรื่องอะไรเออ ไปพูดเพื่ออะไรอืมไปพูดเพื่ออะไรโรงงานอะไรลูกแรงงานต่างด้าวจะต้องได้เรียนอ่าจะต้องมีสิทธิ์เออเงินค่าอุดหนุนอาหารน่ะ เอามาจากไหน เวลาเปิดโรงเรียนให้เด็กต่างด้าวเข้าไปเรียนเนี่ย มันก็ต้องมีเงินค่าอุดหนุนอาหารกลางวันใช่ไหมเอาเงินมาจากไหนจากภาษีกูไง ใช่ไหมอืมอยากเรียนก็ไม่มีใครว่าลูกต่างด้าวลูกคนไทยไปเมืองนอกอ่ะก็เรียนไม่มีใครเข้ามาไม่ให้เรียนแต่มึงต้องจ่ายค่าเรียนโดยโรงเรียนเอกชนนู่นนะซื้ออาหารกินเองนู่นนะอยากจะเรียนในประเทศไทยอยากจะมาใช้ชีวิตความสุขในประเทศไทยมันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายไม่ใช่เป็นลูกแรงงานต่างด้าวแล้วจะบอกว่าอุ้ยขอให้ได้เรียนเด้อค่ะนะได้เรียนในอ่า สิทธิ์เท่าเทียมกับลูกของคนไทยเนี่ย ไม่ไม่ได้เวลาคนไทยไปเมืองไปอยู่ที่นะเมืองนอกญี่ปุ่นเกาหลีกูเห็นเขาพูดกันลูกจะเรียนเขาก็ต้องไปจ่ายเงินเรียนเองที่โรงเรียนเอกชนต่างหากไม่ได้มาสิทธิ์มาเรียนโรงเรียนอ่ารัฐบาลเหมือนในประเทศไทยอืมกูขอฝากนะสสพรรคนี้นะถ้าทำงานไม่เป็นก็ลาออกอย่าหน้าด้านหน้ามึนนะกินเงินภาษีของประชาชนเงินเดือนเป็นแสนๆนะแต่ว่าทำงานนะ ไม่ได้เพื่อประชาชนเลยหรือว่า เวลาไปงานช่วยงานชาวบ้านก็ไปลักแกงชาวบ้านอืมอืมเวลาชาวบ้านเจ็บป่วยหรือว่าล้มตายไปงานศพเขาไม่ใช่ไม่ไม่ช่วยใส่ซองไม่มีพวงหรีดแล้วหรือจะใช้ก็ใช้พวงหรีดวนนะเออหรือไม่ก็พอเสร็จงานไปลักแกงเขาอีกนะสสพรรคมึงนี่มันสุดยอดกูละงึดหลายนะกับคนที่เลือก จริงๆกูไม่อยากด่าหรอกแต่กูเห็นอีเนี่ยอีป้าเขาเนี่ยมันพูดเรื่องฮอแล้วมันบอกว่าอะไรนะ น้ำท่วมครั้งนี้ไม่มีฮอค่ะพี่น้องโอ้ย กูอยู่ใกล้ๆสักหน่อยไม่ได้นะไม่ได้เลยนะใครก็ได้นะจัดมวยให้กูหน่อยกับอีป้าคนเนี้ยกูจะ ซัดกันนะกับอีป้าคนนี้เลยนะจัดมวยให้หน่อย ได้ไม่ต้องผิดกฎหมายนะ กูหมั่นมานานแล้วหมั่นมากถึงมากที่สุดเลยอีป้าคนเนี้ยบอกเลยนะถ้ากูเจอแบบว่าการตลาดก็มีมวยมึงบอกกูบอกเลยนะอย่าให้กูเจอ มีมวยเพราะว่ากูคิดว่าการตบตีกันก็เสียค่าปรับไม่เท่าไหร่หรอกนะเท่าเทียมไงอย่าเอาความแบบว่าอู้ฉันเป็นสสมาบัฟมาอะไรตบตีฉันไม่ได้อย่านะมึงกับกูเท่าเทียมกันนะไม่ว่าจะเป็นสสมึงบอกเองว่าคนเราเท่าเทียมกันงั้นเวลาเราทะเลาะวิวาทกันจ่ายค่าปรับก็ต้องจ่ายเท่ากันนะมึงกูตีมึงมึงตีกูเราก็ต้องเสมอภาคกันโอเคไหมเตี้ยอืม ก็เนี่ยนะคะนะฝากถึงนะอีสสไอ แก้วแตกนั่นด้วยนะ อย่าได้ไปคิดว่าโอ้ยกูเห็นแล้วล่ะแถลงการแก้เกี้ยวอ่ะอย่าพูดเรื่องปัญหาความมั่นคงปัญหาอะไร สารพัดอย่างมึงไม่ได้พูดเลยมึงพูดแต่เรื่องแรงงานต่างด้าวลูกแรงงานต่างด้าวแล้วก็ไม่ต้องมาแถแถสดแถเปื่อยใช้เย็นแตรดน่ะมึงอ่ะคนอย่างมึงอ่ะอืมแถสดแถเปื่อยแถเป็นหนองอ่ะขอให้แนะนำให้ไปใช้เย็นแตรดอีแก้วแตกอืม ไม่ต้องมาคือประชาชนทุกวันเนี่ยฉลาดนะไม่ได้กินหญ้านะอาจจะมีกินนั่นแหละคนที่เลือกมึงอ่ะอืมอาจจะมีกินบ้างแต่เนี่ยเขาก็ไม่กินหญ้าแล้วเดี๋ยวกูให้ดูคลิปเนี้ยเขาหลังจากที่เขาเห็นการอภิปรายในสภาที่มึงไปเรียกร้องให้กับลูกแรงงานต่างด้าวเนี่ยคนที่เคยกินหญ้าของมึงเนี่ยเขาถึงกับบอกลาบอกลามึงแล้วยกเลิกถอดแถมสติ๊กเกอร์ออกพรรคก้าวกวยของมึงเนี่ยนะ เขาถึงก็บอกว่ากูพอแล้วสสอีทาสแรงงานเนี่ยกูไม่เอาแล้วมึงเห็นหรือยังนะบางครั้งคนเรานะอาจจะรักอาจจะชอบมึงแต่ว่าพอนานๆไปเขาก็เห็นขี้เห็นไส้มึงแล้วเขาก็ ไม่ชอบมึงก็ได้นะอืมฝากไว้นะเป็นสสทำงานกินเงินเดือนเป็นฝ่ายค้านปัญหาประชาชนคนไทยปุ๋ยแพง พืชผลการเกษตรตกต่ำนะราคาแก๊สแพงค่ะน้ำมันแพงอืมคำไอเศรษฐาพูดนะมึงกูยังจำได้เลยจำต้องไม่มีใครร้องไห้คำควรเรื่องค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าอีกต่อไปตอนนี้ไอเศรษฐุยมันไปแล้วนะค่าน้ำมันก็ยังแพงอยู่คือเก่าฝากให้แก้วแตกพูดเรื่องนี้จะดีกว่าและมีคุณประโยชน์คุ้มกับภาษีคนไทยที่มึงแดกหาอยู่ทุกวันนะโอเคไหมฝากไว้ด้วยนะมึงมีหน้าที่อภิปรายเพื่อสิทธิประโยชน์ของคนไทยถ้ามึงยังกินเงินเดือนภาษีภาษีของคนไทยนะ อีกไม่นานแล้วค่ะเขาจะลงชื่อถอดถอนมึงละนะเออก็ฝากไว้ให้คิดทำงานให้คุ้มกับที่สสที่ยังเหลืออยู่จงดูกรณีอีแก้วแตกเป็น กรณีศึกษาเป็น case study นะอืมทำงานกูเฝ้ามองดูอยู่ว่าเมื่อไหร่มึงอ่ะหรือไม่เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านจะทำงานให้กับคุ้มกับตำแหน่งฝ่ายค้านไม่ใช่โอ้เวลาเกิดอันนู้นอันนี้มาไปแซะไปโหนนะผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเปิดประชุมสมัยสภาไหนมาก็แล้วแต่กูฟังแล้วบางคนนะ อ่า แคนดิเดตรัฐมนตรีคลังมึงอ่ะกูก็ดูเนี่ยอภิปรายทำท่าสะดัด สะบัดซาบิ่งสะดิดสะดิ้งอีหาสภา มันไม่ใช่ที่สร้างคอนเทนต์ทำอภิปรายให้มันกับตำสมท่าลักษณะท่าทางให้มันกับสมกับคนมีการศึกษาเป็นสสผู้ทรงเกียรติหน่อยเห็นท่าทีนะสะบัดซาบิ่งซาดิดซาดิ้งอีหานจิกอ่ะไปละขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมสวัสดีค่ะ